ขอให้มา
สุขสันต์วันสงกรานต์ ท่านสาธุชน ผู้มีใจบุญทั้งหลาย วันนี้ พวกเรามีจิตใจที่สะอาดสว่างสงบ ตั้งใจบริสุทธิ์มาทำบุญ ตักบาตร เป็นการทำบุญประจำสัปดาห์ แต่ความรู้สึกที่เป็นบุญ ก็ได้ฝังอยู่ภายใน ตลอดเวลา นะวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ อาตมาก็มีของฝากสงกรานต์สองหน้า หน้าแรกเขียนกลอนมาฝากญาติโยม วันสงกรานต์คือวันแห่งความรัก ได้ประจักษ์รักแท้แก่ผู้ใหญ่ รักพ่อแม่ญาติมิตรทั้งชิดไกล น้อมกายใจบูชาท่านวันสงกรานต์ The Songkran Day is the day of love. We show love for all seniors. Parents and our relatives are here and there. They are honored and respected by us on the Songkran Day. นะอันนี้ส่วนหนึ่ง หน้าสงกรานต์ ในวันสงกรานต์ญาติโยมอาจจะเลี้ยงอาหารกัน วันนี้อาตมาก็ได้รวบรวมประโยชน์ของผลไม้ต่างๆมา กล้วยให้พลังงาน ลูกแอปเปิลเขียวบำรุงผิว องุ่นแดงต้านอนุมูลอิสระ สตรอเบอรี่ ดูแลสายตา แตงโมบำรุงหัวใจ มะนาวเหลืองขับถ่ายคล่อง มะนาวเขียวแก้ไอเจ็บคอ กีวีกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน มะเขือเทศขับปัสสาวะ อันนี้คือของฝากวันนี้ท่านที่สนใจ เดี๋ยวมารับคนละแผ่นนะ นอกนั้นก็มีซีดีธรรมะสงกรานต์ประสานสุขนะท่านรับไปได้ บทแผ่เมตตาก็ยังคงอยู่ นี่ก็คือของขวัญประจำวันสงกรานต์ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายมีบุญมีกุศล ก่อนให้เป็นสุขกำลังให้เป็นสุข ให้แล้วเป็นสุข เพื่อให้ทานนี้มีผลมากมีอานิสงส์มาก เราจะร่วมกันถวายสังฆทานต่อไป ว่านะโมพร้อมกันสามจบดังๆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ขอให้ได้รับส่วนกุศลผลบุญ มีความสุขสงบเย็น ในสัมปรายภพเบื้องหน้าโน้นเถิด สาธุอาว่าตามข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
กุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
บิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
คนที่เคยร่วมการงานทั้งหลาย
คนที่เคยร่วมงาน
ขอจงได้ส่วนกุศลผลของฉัน
ขอจงได้ส่วนกุศลผลของ
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
เจ้ากรรมนายเวรและเท
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ต่อไปก็ตั้งใจหลับตา น้อมรำลึกถึงบิดามารดา ที่เคยดูแลเราอาบน้ำป้อนข้าว ให้เราระลึกถึง แล้วก็น้อมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของเรา ไปยังท่านเหล่านั้น อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยถามณิโชติราโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุม เต ภวันวันตรายโย สุขิเตียน โยก ภวะอภิวาทนาสีเล จังวุฒาปจายโนจัตตารโอ มาวัฏันติ โยวันโน สุขัง ปะลังบาวตุสัมภมังคลังราคันตุ ปะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ ภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุ ปะเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัมป คานุ ภาเวนัสทธาสติ ภาวันตุเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ขอบพระคุณ พระเดชพระคุณจากทุกๆวัดที่มาจากทั้งสี่ทิศ มารับอาหารบิณ